เรามาเบิ่งข้างในกันจ้า โอ้ หน่องามๆเลยจ้ะ ไปเฮ็ดหยังกินดีจ้า แซ่บๆ เป็นตาหวานดีเนาะ หน่อไม้ถุง ได้หลายอยู่จ้ะ เอาไปแกงกินแซ่บๆ หน่อไม้ถุง เหลือหลายอยู่จ้ะ หมู่เพิ่นเอาหน่อไม้มาให้ มาแต่ทางอุบลพู้นจ้ะ หน่อไม้นี่ โอ้ เป็นตาหวาน อันนี้จิ้มกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บนะจ๊ะนี่ เอาไปต้มก่อน ไปต้มกินกับป่นเนาะ เอาไปแกงก็แซ่บ เดี๋ยวเราเอาไปเฮ็ดกินแซ่บๆกันเลยจ้า หั่นเป็นชิ้นพอคำ เดี๋ยวเราเอาไปแกงแซ่บๆกันเลยจ้า แล้วแล้วจ้า แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ฮ้อนๆเลยจ้า แกงหน่อไม้ร้อนๆจ้า ฮ้อนๆแซ่บๆเลยจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่รักสุผู้สุคน มื้อนี้เรามากินแกงหน่อไม้จ้า แกงฮ้อนๆเลยจ้ะ เต็มหม้อ เอามาตักแกงกันเลยจ้า หอม แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดจ้ะ มีเห็ดอยู่หน่อยหนึ่ง ควันห่วยๆเลย ฮ้อนๆ หอมๆ หอมผักกะแยง จ้ะ ใส่น้ำจักหน่อย ฮ้อนๆเลยจ้ะ แกงแล้วใหม่ๆจ้ะพี่น้อง กินได้บ่ล่ะ คือฮ้อนแฮงแท้ แซ่บ กินกับข้าวเจ้าจ้ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ แซ่บๆจ้ะ หุงข้าวกินจ้ะมื้อนี้ ซดน้ำฮ้อนๆ หอมผักกะแยงกับผักอีตู่ หั่นตอนใหญ่นิดจักหน่อยจ้ะ เป็นหน่อไม้ถุงจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ถุงเนาะ หมู่เพิ่นเอามาฝากก็เลยเอามาแกง กินกับข้าวเจ้าแซ่บๆ หอม เข้มข้น มีเห็ดนำจ้ะ มันฮ้อน หน่อไม้หวานๆ บ่มีแจ่วเด้อจ้ะมื้อนี้ หั่นตอนใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำ แซ่บๆ ซดน้ำมันฮ้อนมีแฮง หน่อไม้นี่เอามาจิ้มกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บจ้ะ มีเห็ดนิดหน่อยๆใส่รวมกันจ้ะ หน่อไม้ของฝากจากอุบล โอ้ เพิ่นมาเล่นนำเนาะ เพิ่นได้เอาหน่อไม้มาฝาก ย่างเครื่องหม้อหน่อยนึง หุงข้าวหม้อหนึ่งจ้ะ กินง่ายๆเนาะ ข้าวหม้อแกงหม้อ ว่าเทื่อสิได้กินเด้พี่น้อง เทื่อสิไปตลาด เทื่อสิมาแกง ค่ำหมดเด้จ้ะ เทื่อสิได้กินแกง ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักกะแยงหน่อยหนึ่ง อย่างละกำ ต้มซดน้ำฮ้อนๆ อันนี้แกงเคิ่งหนึ่งเด้อจ้ะ ยังเหลืออีกเคิ่งถุง เอาไว้แต่ต้มจ้ำแจ่วเนาะ ตักข้าวอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ แซ่บ แซ่บแกงหน่อไม้ ทำเองแซ่บเองจ้า ทีแรกว่าสิบ่ถ่ายคลิปจ้ะพี่น้อง เทื่อสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เทื่อสิได้กินก็ค่ำเนาะ เลย โอ้ ถ่ายแหน่จักหน่อย คลิปนี้เทื่อสิโหลด เทื่อสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตัดต่อเนาะพี่น้อง ก็สิลงดึกๆ พู้นล่ะจ้ะ พี่น้องก็เบิ่งย้อนหลังเอาเด้อจ้ะเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจ้ะ มีคลิปใหม่ๆ มาเพิ่นก็สิแจ้งเตือนเนาะ อีกจักคำก่อนจ้ะ เริ่มสิอิ่ม กินข้าวหมดสองถ้วย แซ่บ แซ่บคักอีหลีจ้ะ อิ่ม ยังอยู่ เคิ่งหม้อน้อยหนึ่ง ก็สิตักไปให้น้องนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ ค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ